หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเก็บชัยชนะเหนือไบรตันสานต่อความสำเร็จเป็นการชนะในพรีเมียร์ลีกมาสามนัดติดต่อกันนะครับก็มีนักเตะหลายๆคนที่เราได้พูดถึงไปแล้วนะครับโดยเฉพาะกับอย่างยิ่งตัวรุกข้างบนสามประสานเนี่ยนะฮะบรานเนเบโมนะครับมาทุสคุนยารวมถึงเบนยามินเชสโก้ที่มีผลงานกันเรียบร้อยแล้วเพราะว่าล่าสุดนี้เป็นมาทุสคุนยานะครับที่ปลดล็อกยิงได้สำเร็จแล้วนะครับแต่ก็ยังมีนักเตะอีกหลายๆคนครับที่เอ่อเรียกว่าผลงานทำได้อย่างโดดเด่นในช่วงเวลานี้นะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยที่ผมจะขอพูดถึงวันนี้นะฮะก็คือกาเซมิโร่นั่นเองนะครับ มันมีการรวบรวมสถิติของเขาออกมานะครับอันนี้เป็นการนำเสนอของคุณร็อบดอลสันนะครับซึ่งก็เป็นนักข่าว เรียกว่ามากด้วยเครดิตนะครับแล้วก็เป็นมือเก่าเลยนะครับของสื่ออย่าง อี เอส พี เอ็น นะครับที่เขาได้ พูดถึงตัวเลขที่น่าสนใจของกาเซมิโร่ออกมาณเวลานี้นะครับเขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะฮะเสียประตูไปเพียงแค่สามลูกเท่านั้นนะครับเมื่อมีกาเซมิโร่อยู่ในสนามในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวทั้งหมดนี้นะครับมันเกิดขึ้นก่อนเดือนกันยายนซะด้วยซ้ำ นะครับสามประตูที่เสียไปเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นหนึ่งลูก ในเกมเปิดฤดูกาลกับอาร์เซนอลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่แพ้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งและอีกสองประตูนะครับเกิดขึ้นในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะเบอร์ลี่สามประตูต่อสอง นอกนั้นนะครับเกมที่มีกาเซมิโร่อยู่ในสนามเนี่ยนะฮะแมนยูไนเต็ดไม่เสียประตูเลยนะครับเริ่มตั้งแต่เกมที่เจอฟูแล่ม ลูกที่โดนตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งเนี่ยนะครับเกิดขึ้นในนาทีที่เจ็ดสิบสามนะครับซึ่งเกมนั้นเนี่ยมิดฟิลด์ชาวบราซิเลียนนะครับได้ลงสนามและโดนเปลี่ยนตัวออกไปตั้งแต่นาทีที่ห้าสิบสามแล้วครับ ในเกมที่โดนแมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มเนี่ยนะครับวันนั้นกาเซมิโร่เป็นตัวสำรองครับและลงสนามมาในนาทีที่แปดสิบซึ่งประตูสุดท้ายของแมนซิตี้เนี่ยเกิดขึ้นนาทีที่หกสิบแปดเท่ากับว่าในช่วงเวลาที่มีกาเซมิโร่อยู่ในสนามเนี่ยแมนยูไนเต็ดก็ไม่ได้เสียประตูเพิ่ม หลังจากนั้นครับในเกมที่ ชนะเชลซีสองประตูต่อหนึ่งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเสียประตูในนาทีที่แปดสิบนะฮะแต่ว่ากาเซมิโร่เนี่ยโดนไล่ออกจากสนามไปก่อนหน้านั้นแล้วก็เท่ากับว่าสถิตินี้ยังคงดำเนินต่อไปในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดที่แพ้ หนึ่งสาม วันนั้นกาเซมิโร่ต้องชดใช้โทษแบนก็ไม่เกี่ยวกันนะครับพอมาถึงในเกมกับซันเดอร์แลนด์เขาก็ได้เล่นและวันนั้นแมนเต็ดเก็บคลีนชีทแรกของฤดูกาลก็เท่ากับว่ากาเซมิโร่ก็ยังไม่เสียประตู มาถึงเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะฮะ เสียประตูในนาทีที่เจ็ดสิบแปดแต่ว่ากาเซมิโร่โดนเปลี่ยนออกไปแล้วในนาทีที่ห้าสิบเจ็ดนั่นเองนะครับและในเกมล่าสุดครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเอาชนะไบรตันได้สี่ประตูต่อสองเพื่อนๆก็น่าจะจำกันได้ว่าสองประตูที่ทัพปีศาจแดงเสียไปเนี่ยนะครับมันเป็นช่วงเวลาที่กาเซมิโร่โดนถอดออกไปพักเรียบร้อยแล้ว นะครับอ่าอันนี้คือเรามาแจกแจงมาแยกย่อยสถิติกันให้เห็นชัดๆกันไปเลยนะครับว่ากาเซมิโร่เนี่ยนะฮะณเวลานี้นะครับเขา เอ่อเรียกว่าเป็นกำลังสำคัญในการช่วยป้องกันเกมรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ดีมากๆนะครับเป็น มิดฟิลด์ที่คอยจะช่วยคัดกรองเรียกว่ากรองเกมรุกของฝั่งตรงข้ามก่อนที่จะมาถึงหน้าแผง back four ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียกว่า ทำให้งานหนักของหลังบ้านเนี่ยมันมันทุเลาลงมันไม่ต้องเจอกับงานอะไรที่มันหนักหนามากกว่านั้นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ช่วยแบ่งเบาภาระไม่ต้องให้บรูโน่แฟร์นันต้องวิ่งเยอะแยะอะไรมากมายตอนนี้ กาเซมิโร่นะครับอาจจะไม่ได้ร่างกายดีอาจจะไม่ได้สดปีบเขาเรียกว่าสดปังเหมือนตอนเด็กๆนะฮะแต่นาทีนี้เขาเล่นด้วยความเก่าเนาะเออก็สามารถเอาตัวรอดได้สามารถปกป้องเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เป็นอย่างดีไม่ใช่แค่เรื่องของเกมรับนะครับที่มันมีสถิติดีๆแบบนี้มาแต่ล่าสุดครับในเกมกับไบรตันนะฮะเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้ทั้งประตูและแอสซิสต์ในเกมเดียวกันจากกาเซมิโร่ก็คือกาเซมิโร่เนี่ย ยิงประตูที่ผ่านมาก็ยิงประตูให้แมนยูไนเต็ดมาได้พอสมควรแล้วล่ะแต่ว่าเกมกับไบรตันเนี่ยนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่เขาทั้งยิงทั้งจ่ายให้กับแมนยูไนเต็ดในเกมเดียวกันในศึกพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าตอนนี้ ลูกพี่เกษมของเราเนี่ยนะครับก็มีอิทธิพลทั้งในเกมรับแล้วก็เกมรุก พอสมควรเลยนะครับสำหรับณเวลานี้นะก็กลายเป็นมิดฟิลด์หมายเลขหกโนหนึ่งของทัพปีศาจแดงณเวลาปัจจุบันไปแล้วด้วยนะครับก็ ที่ผมมาอัดคลิปพูดตรงนี้นะครับก็ไม่ได้จะบอกว่า อยากจะให้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยต่อสัญญากับกาเซมิโร่ร่วมงานกันเป็นระยะยาวกันไปเลยอยู่กันจนแขวนสตั๊ดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเรื่องนี้ ให้สโมสรเป็นคนตัดสินเลยละกันนะครับแต่ว่าณเวลานี้ครับสถิติของกาเซมิโร่มันบ่งบอกว่าเขาคือผู้เล่นคนสำคัญมากๆและกำลังเป็นฟันเฟืองสำคัญของความฉึกฉักในฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นนักเตะคนสำคัญในช่วงเวลาที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยกำลัง run ฟอร์มดีๆนะฮะก็จะไม่ได้บอกว่าเป็นเป็นตัวที่ชี้วัดนะแต่บอกว่าเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญละกันเพราะว่านักเตะคนอื่นๆเนี่ยตอนนี้ก็กำลัง เล่นได้ดีด้วยนะครับทั้งเซนเนอร์ลัมเมนเองเอยนะครับไบอันเอมเบโมเอยนะครับทั้งเบนยามินเชสโกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับหลายๆภาคส่วนมันมัดรวมกันครับที่ทำให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยฟอร์มดี run มาอยู่ในตอนนี้นะครับหนึ่งในนั้นก็มีกาเซมิโร่อยู่ด้วยนะครับก็ไอเรื่องการจะต่อสัญญาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แล้วแต่สโมสรละกันนะฮะในระยะยาวผมก็ไม่รู้ว่ากาเซมิโร่จะสามารถยืนระยะเล่นแบบนี้ได้หรือเปล่าเพราะอายุแกก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะครับและคงจะฝากความคาดหวังในระยะยาวเป็นอนาคตของทีมไปเลยเนี่ยผมก็คิดว่าคงจะลำบากอะเนาะเออนะครับถ้าได้มิดฟิลด์เอ่อที่มีพลังงานมีความสดว่าสามารถคาดหวังได้ในระยะยาวอยู่กันเป็นอนาคตของสโมสรต่อไปได้มันอาจจะดีกว่านี้ก็เป็นได้นะครับแต่ณเวลานี้ต้องบอกว่าฟอร์มเขาจัดจ้านจริงนะสำหรับกาเซมิโร่นะครับช่วยน้องๆในทีมได้เยอะพอสมควรเลยนะครับนี่คือสถิติเท่ๆของกาเซมิโร่ที่ผมนำมาฝากในวันนี้ครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างล่ะครับลองแสดงความเห็นกันเข้ามาได้เลยนะครับ